รวมจุดสังเกตทั้งหมดใน Skibidi Toilet episode ที่ 66 เริ่มได้เปิด episode มานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะได้พบกับ Car Speakerman อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขานั้นเป็นชายขี่ส้วมในตำนานนั่นเอง และตอนที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรก สร้างเสียงหัวเราะให้คนดูเป็นอย่างมาก และคนดูอยากจะเจอพี่เขาอีกครั้ง คุณดาฟักบูมก็เลยใส่มานั่นเอง โอเค งั้นไปดูจุดต่อไปกันนะครับ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ของ Cameraman ตกนะ พอเขาหันไปหาเพื่อนเราจะได้เจอกับยาน Drop Camera ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมพูดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ และจุดต่อมาเลย ถ้าเราสังเกตพลาดนะ เราจะไม่เจอกับสิ่งนี้ครับ แต่ถ้าเราสังเกตที่แท็บเล็ตที่ Skibidi Toilet มันส่งข่าวมาดีๆ เราจะได้เจอกับหน้าของคุณดาฟักบูมนั่นเอง และหลังจากที่เหล่า Cameraman ทั้งสองคนนะครับ เกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการโมโหขึ้นมา พวกเขาและกลุ่มทหาร ก็ได้วิ่งเข้าต่อสู้กับ Skibidi Toilet แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนยื่นมีดให้เรา แน่นอนว่าเราจะไม่เห็นหน้านะครับ สรุปก็คือเรายังสรุปไม่ได้นะ ว่าเป็น Speakerman หรือว่าเป็น Secret Agent นะครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือพอเขายื่นมีดให้เราเสร็จ เขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับจากขวามือเรา ซึ่งมันก็มี Skibidi Toilet น้อยใหญ่ออกมาขัดขวาง Point of View มากมายนะครับ แต่ดูเหมือนกับว่าพวกมันจะไม่สามารถรับแรงโมโหจากพวก Alliance ได้นะครับ เพราะเวลา Alliance โมโหเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาคลุ้มคลั่งเป็นอย่างมากนะครับ และในความวุ่นวายนั่นเอง Point of View ของเราก็ได้เดินไปเจอกับ Speakerman ที่เหมือนกับ Speakerman ตัวแรกมากๆเลยนะ และพอเราเข้าไปดูหน้าใกล้ๆ เราจะเห็นเลยว่ายิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่ ใช่แล้วครับ เขานั้นแต่งตัวเหมือนกับ Speakerman คนแรกในวันนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คืออักษรที่หน้าเขามันไม่มีนะครับ ผมก็เลยสับสน ก่อนที่ทุกคนจะรวมตัวกัน และก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมกับ Skibidi Toilet ตัวนี้ในที่สุดนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับ พวกตัวประกอบอายุสั้นดีๆนี่เอง และตอนที่พี่คิริโตะจับมือกับ Dark Speakerman ซึ่งไอฉากนี้นะ ผมว่าคุณดาฟักบูมเขาอาจจะตั้งใจให้มันเหมือนกับฉากที่ไททันจับมือกันก็เป็นได้ และเหล่า Alliance ทั้งหลายนะครับ ก็ถูกโจมตีโดย Toilet Scientist นะครับ ดูจากเงาด้านหลังเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นใครไปได้แล้วเนาะก็คงเป็น Scientist นั่นแหละ และถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็น Alliance นะครับที่มีหัวแตกต่างจากชาวบ้านนะ ซึ่งหัวแบนๆแบบเนี้ยหลายคนนะตั้งทฤษฎีว่าอาจจะเป็น Projector Man ก็เป็นได้นะ เพราะว่าหัวของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Speakerman ดูจากด้านหลังนะครับ หัวมันแบนเกินไป ซึ่งมันก็เป็นตัวละครปริศนานะตอนนี้ และสิ่งที่แปลกไปเลยนั่นก็คือ นิสัยของ TV Man ที่ดูหยาบคายขึ้นแปลกๆนะครับ ตอนที่ทุกคนกำลังหนีตาย TV Man ฉายภาพอะไรบางอย่างให้กับคิริโตะดูนะครับ เพราะว่าแสงมันเป็นสีขาว และก็พูดกับคิริโตะว่าออกไปซะ ไอ้โง่ ใช่แล้วครับ มันพูดแบบนี้แหละ เท่าที่ผมจับใจความได้ ระหว่างที่พอวิวสามารถหนีเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้สำเร็จ และทันใดนั้นเอง Mutant Buzzsaw Skibidi Toilet ได้ออกมาจัดการกับ Large Cameraman Rocket จนตุยเย่คาที่ก่อนที่จะโดนแสงของ Large TV Man แต่ดูเหมือนว่าไหวพริบของมันจะดีเกินไปนะครับ มันก็เลยหยิบแว่นขึ้นมาสวมแม่งซะเลย ซึ่ง Large Cameraman จะบ่นพึมพำสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนจะสั่งให้ออกมาด้วยคำว่า get out นะครับ ที่แปลว่าออกมา แต่ประเด็นก็คือไอ้คำว่า get out เนี่ย มันเหมือนคำพูดด้านลบซะมากกว่านะครับ และถ้าเราสังเกตด้านหลังดีๆ เราจะเจอกับหัวทีวีปริศนาที่ส่องมาที่ Point of View ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ ก่อนที่ Point of View ของเรานะครับ จะได้เจอกับ Scientist TV Man ซึ่ง Scientist TV Man ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เขาแค่เดินมาบอกเฉยๆว่าให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนั่นเอง